ครับเป็นตัวอย่าง การใช้พื้นที่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับเนี่ย ดีใจป่ะครับเนี่ยมีสะพานข้ามพรมแล้วครับเนี่ย
ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจนะครับนะ
ดีใจ
รอคอยมาหลายสิบปีป่ะครับ
เออ
มีแต่ว่ารุ่นนั่นรุ่นนี้
แม่
ประเทศไทยนะ
ลูกมันแฮงเห็นดีใจแล้วมันจะว่าเออจะได้
ครับครับแม่นครับดีใจทุกคนครับ
เก็บเงินมาเฮ็ดบ้านมาว่าจะไปอยู่พี่
ครับโอ้ดีได้ครับเนี่ย อนาคตที่เขาเฮ็ดไว้นี่ จะกลับมาอยู่บ้านตอนนี้ไปเฮ็ดงานหาเงินกันครับนะ เฮ็ดงานหาเงินครับ
ซื้อมาซื้อให้ซื้อนาไว้เซานี่ก็สิเฮ็ดมาเฮ็ดบ้านเจ้าของจะ
ครับ
3 ปี 4 ปีก็รวยขึ้นว่าซั่นเด้
โอ้ดีมากครับ ไปซื้อบ้านในเมืองนี่ราคาเป็นล้าน กลับมาอยู่บ้านเฮานี่เงินล้านหนึ่งเนี่ยเฮ็ดได้หลายเด้อครับ
แม่น
ครับที่เขาไปอยู่กันทั้งพุ่นเนี่ยบางคนไปเฮ็ดงานแล้วไปซื้อที่ บ้านจัดสรรนะครับราคาล้านหนึ่งเสีย
ลำบากแต่ตอนนั้น
10 ตารางวา
นะ
ครับอ๋อยากนะครับนะ
ตอนตัดเสาเข็มน่ะน้ำมันมาพอดี
อ๋อครับครับครับ
แม่นอันมันจะไปใส่ก็คิดง้อนั่นบ่สูงบ่เคยเฮ็ดนั่นเพิ่นกายนั่นมันช่วงย่างแท้เฮ็ดแบบใดซั่นนี่
ครับเนี่ย
ภาษา
ครับไปรับสายเด้ออย่าฟ้าวฟ้าวฟ้าวข้างล่างผู้สาวโทรมาเนี่ย เขายี่เครียด ครับ ตาเนาะ70 ปีเดียตา70 ปี71ดีครับยังไหวนะโอ้เก่งเก่ง
โดโดเราแข็งแรงอยู่เด้นะ เรียนปีเจ้าของ
71นี่ ปีขานตัวครับเห็นไหม มาลงสิครับเอามาลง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 มันเยอะมาลงมาลง ครับครับอ๋อบีมาลงครับ71
ตั้งแต่เจ้าของ60กว่าปีก็ยัง
ครับ ที่ ไปงานใส่เนี่ย ไป ที่เฮ็ดงานใส่ผู้เฒ่าไปน้ำมันดีนะครับโอ้ครับไป
ไปยังน่ะ ใส่น่ะนายยานี้น่ะโอ้
ครับดูแลซอยลูกซอยหลานเบิ้งซอยกัน
จับยังน่ะ โอ้ตีบ่ทันรู้จัก
ครับไปเลยครับแล้วอบรมมาพริกครับ อบรมการปลูกพริกการใส่ฮอร์โมน นะครับสะพานลำน้ำพรม นะครับ สะพานลำน้ำพรมใส่ระบบ นะครับ เทพื้นครับพี่น้องบ่แม่นพื้นสำเร็จรูปครับเนี่ยพี่น้องนะครับ เนี่ยสะพานนี่เป็นสะพานไม้ครับเนี่ยใช้มา หลายสิบปีแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับพี่น้องเนี่ยแต่ก่อนเป็น สะพานขัวขามมาซื้อครับ ช่วงหลังก็เฮ็ดเป็นสะพานไม้ให้รถข้ามได้พี่น้องนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง พอดีมันมีน้ำ ไหลลงมาจาก เขื่อนนนขวาวนะครับเพราะว่า เพิ่นปล่อยน้ำมาให้พี่น้องเฮาเล่นสงกรานต์นะพี่น้องช่วงสงกรานต์แล้วก็ พอดีมีฝนตก นะครับฝนตกลงมานะครับมันก็เลยน้ำก็เลยท่อนลงมาพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงนี้พี่น้องเฮาที่เฮ็ดนานี่ นะครับ ข้าวเพิ่นเกี่ยวกันหลายแล้วพี่น้องมันก็เลยบ่ได้ใช้น้ำนะครับนี่น้ำก็เลยนะครับ ที่ปล่อยมาก็เลยเหลือลงมาข้างล่างเบิดนะพี่น้องนี่ ขั้นตอนที่ ยุ่งยากก็คือขั้นตอนการ ตอกเสาเข็มเนี่ยพี่น้องนะครับเนี่ยตอกเสาเข็ม นะครับแล้วก็เทคานนะพี่น้องเนี่ยนะครับ จากนี้ไปก็ตั้งนั่งร้านเทพื้น นะพี่น้องตั้งนั่งร้านเทพื้นนะครับเนี่ย นะครับตั้งนั่งร้านเทพื้น เนี่ยครับ เฮ็ดเสร็จแล้วก็สิสบายพี่น้องที่นี่นะครับการสัญจรไปมาระหว่าง นะครับสองตำบลนะครับตำบลบ้านหันฝั่งตะวันออกตำบลกุดเลาะฝั่งตะวันตกนะครับพี่น้องนะครับ นี่ มาดูทีมงานพี่น้องเฮานะครับเฮ็ด สะพาน นะครับ พี่น้องเบิ่งไม้มีแต่ไม้ดีๆเด้อพี่น้องนี่ครับแน่นเปี้ยเลย นะครับใช้มาหลายสิบปีแล้วพี่น้องนะครับสะพาน นะครับเนี่ยสัญจรนะครับจะต้องระวัง ขนเข่าขนน้ำก็หนักหลายก็บ่ได้พี่น้องนี่ยันหัก นะครับรถเบาๆ ครับนี่ดีครับเนี่ย ลมมามือพายุมาดีครับเนี่ยลมครับเนี่ย ดีเอา โอ้ครับครับนี่คือพระนะครับ ครับ ครับ ที่เนี่ยนะเพิ่นว่าไอ้สะพานล่มทับไอ้เที่ยวบ่ได้กัน มุงนี้ดีครับเนี่ย อ๋อเห็นพี่น้องเขาว่ากันอยู่ว่า ก่อไฟล่มทับสั้น ทับทาง โอ้ โอ้ครับครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับเนี่ย นึกว่าที่มีหน่วยเอาพอล้ออย่างมาจัดการเคลียร์ที่ให้บ่แม่นติ นะครับ ทีมงานช่างดีครับเนี่ยเอากอไผ่ออกให้เนี่ย โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นะครับขอบคุณมากเลย
30 เมษายน
เมื่อใดครับเมื่อใดที่มีงานดิ
บ้านขามป้อมตำบลกุดเลาะอำเภอเกษตรแห่บาย
อ๋อ30วันอาทิตย์ ประมาณบ่าย 2 โมงพี่น้องเด้อผู้ใดจะมาเที่ยวงานบวชดีครับ
เขาบ่ลงไหม
ที่รถแห่ผู้ใดเนาะรถแห่คณะใดบุญรถแห่
บ้านขามป้อม
เกือบเสีย
ไอ้
รถแห่เกือบเสียไว้
อ๋อ ต้องสาวรถแห่ โอเคพี่น้องนะครับผู้ใด ว่างๆก็มาเที่ยวนะครับแห่นาคน้ำกันพี่น้อง ครับ30บ่าย 2เด้อ วันอาทิตย์วันอาทิตย์ครับ
30เนอะ
ครับ
แม่น
นานๆกันเดือนดอกพอดี
อยู่บ้านไหนอ่ะ
บ้านขามป้อมครับ งานบวชแห่นาคแม่นปะ ดีครับ
โอ้แม่นเจ้
อ๋อ ครับครับ ครับเอา เงินเดือนออกแล้วครับ ไปแห่นาคก่อน <laughs> นะครับ
มาคือข้าราชการเนี่ยพวกเฮ็ดก่อสร้างบ่มีเงินเดือนดอก
ดีครับอ๋อ
เฮ็ดรายวัน
อ๋อครับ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 
ข้าราชการแม่นแล้วออกแต่วันศุกร์พุ่นแหล้ว
ครับเพิ่นออกทุกวีคบ่ครับออกจังไดออกทุก15วันบ่หรือออกจังได
แล้วแต่
ติ
งบช่วงได้เงินตกเบิกมาพุ่นละ
อ๋อโอเคครับผมบ่เป็นหยังนะครับอยู่นำเพิ่นก็
งานพี่งานน้องกัน
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังว่าแต่ได้ครับเนาะ
ก็ได้
อยู่นำเพิ่นก็ดีแล้วมันค่อยบ่ได้ใช้เอาเงินก้อนรถ
โอ้มันมีแต่คนทุกข์ลำบากมีแต่
ติ ครับครับ
หลานกิน
คันฉุกเฉินยังค่อยขอ
คันผู้เพิ่นฐานะดีเพิ่นก็บ่มาเฮ็ดแล้ว
ครับครับครับ
โอ้เจ้าฐานะดีกว่าหมู่เนาะ
ครับ
ข่อยยากจนเนาะ
<laughs> เออครับครับเด้อเอาครับ ค่อยๆเว้ากันนะครับผม เนี่ยเอาเฮ็ดงาน บ้านเฮาให้พี่น้องเฮาได้ใช้สัญจรครับเนี่ยเอารอคอยมาโดนแสนโดน นะครับ
มันบ่ถึงเอาตัวนี้แล้วไหม
ครับ
มันต่ำเลยน่ะจังว่าตัว
ตั้งนั่งร้าน
ตัวสั้นผมมาเสือมันใส่ตัวพุทธ
บ่มาสองตัวน่ะมันหลาย ต่อไปน่ะ ต่อขึ้นอีกหมุนลงติดแก๊ส
เพิ่นตัวนั้นเขาถอดได้บ่คนน่ะ เพิ่นมันเขาถอดได้บ่ บ่เขาบอกครับไปก่อนเด้อขึ้นมันน่ะ ตัวไหน นั่งร้านน่ะ อ๋อแต่ตัวอยู่โอ้ เด็กก็เด็กเกออกตัวสีดิ
เอาตัวสั้นไปใส่มันค่อย หาตัวขอต่อกัน